มะม่วงกำลังออกดอกนะพี่น้อง มกรา กุมภา มีนา เมษา เริ่มออกดอกละ ต้องเร่งน้ำนิดนึง เพื่อดอกมันติด โอเคนะครับ เราจะได้เวลาพักผ่อนแล้ว ตากผ้าเสร็จก็พักผ่อนแล้วพี่น้อง น้ำที่เราใช้นี่ไม่ใช่น้ำประปานะครับ น้ำประปาเดือนหนึ่งหลายหมื่นนะฮะ นี่คือน้ำบาดาล ซึ่งขุดเมื่อ 20 กว่าปีแล้วนะฮะ นี่ก็เข้าปีที่ 25 แล้ว เขาบอกว่าเกษตรกรเขามีน้ำนี่มีชัยไปครึ่งหนึ่ง ที่เหลือคือความขยันและความมุมานะและก็การใฝ่หา โอเคนะครับ มีความสุขในการทำงานนะครับ พบกันนะครับ ป้าอิ๋วที่เดิมนะครับ